ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาที่งานเปิดตัว อาวดี้ Q8 เราไปติดตามนะครับไปดูความน่าสนใจของเจ้า อาวดี้ Q8 คันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียด อาวดี้ Q8 E-TRON รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากผู้บริหาร อาวดี้ ประเทศไทย
ตั้งแต่นี้ไป Audi Thailand จะเดินยังไง จะทำอะไรบ้างนะผมเริ่มเล่าเลย เรื่องแรก เรื่องของเราเขาใช้คำให้ผมใช้คำว่า evolution ของ electrification ตั้งแต่ปี สิบเก้า ก็เปิดตัวรถ อี วี ไป e-tron e-tron Sportback ตามมาด้วย e-tron จี ที R จี ที อาร์ เอส อะไรต่อมีอะไรของเรานะ Electrify Model อีก ยี่สิบ รุ่น โดย Audi Thailand เพราะฉะนั้นภายในปี สองห้า สิ้นปี ใน portfolio ทั้งหมดของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นรถ Electric Electrify Vehicle พบกับรถรุ่นต่างๆ ที่จะเปิดตัวเริ่มต้นจากคันนี้วันนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นไม่พูดอะไรมากไปกว่านี้ Electrification ใน สอง ปี ยี่สิบ รุ่นนะครับ ภายในปี สองห้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต จะเป็น Electrify Model สำหรับ Audi Thailand ภายในสิ้นไตรมาสแรกของปีหน้าเราจะเปิดอีก สาม แห่ง แห่งแรกอยู่ที่โคราช ถนนมิตรภาพ รูปจะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้เดือนหน้าครับเปิด ใช่ไหมครับพี่ปั้ม เดือนหน้าแล้วนะครับ เปิดแล้วที่โคราช แห่งที่สอง แต่ก่อนมันเป็น Service Center เล็กๆ อยู่ในเมย่า กับจะเปิดเป็น Full Fledged Outlet หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย อยู่ที่ถนนเชียงใหม่แม่โจ้ ภายในสิ้นปีนี้เปิด ที่สุดท้ายภายในไตรมาสแรกของปีหน้า หาดใหญ่ หาดใหญ่อยู่ถนนเอเชียสนามบินนะครับ จะเปิดภายในไตรมาสหนึ่งปีหน้า สองห้าหกเจ็ด นี่คือหน้าตาของโชว์รูมที่เราจะเปิดขึ้นเป็น Full Fledged Outlet เช่นกัน เพราะฉะนั้นภายในไตรมาสแรกของปีหน้า เราจะมี Full Fledged Outlet ทั้งสิ้น เก้า แห่ง
ขอเรียนเชิญคุณกฤษณกร สุเวตนันท์ค่ะ ซี อี โอ and Director of Audi Thailand บนเวทีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ สำหรับไฮไลท์ของงานวันนี้คือการเปิดตัวรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นใหม่จาก อาวดี้ ครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับ Audi Q แปด e-tron ได้เลยครับ ครับ เอ่อ Q แปด e-tron นี้เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่ Q แปด รุ่นที่เป็น Plug-in Hybrid นะครับ อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Audi e-tron ซึ่งเมื่อ สี่ ปีที่แล้วคุณอเล็กซ์กับคุณ คุณ คุณกฤษดาได้เปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ต้องบอกว่าอันนี้เป็น the next chapter of premium sport เอส ยู วี นะครับ และคันนี้นะครับ คันนี้อยู่ตรงนี้เลยนี่คือ Q แปด e-tron Sportback ห้าสิบห้า S-Line Black Edition ครับ ครับ ทำไมถึงบอกว่าเป็น next chapter of อี วี นะครับ สิ่งที่ผู้บริโภคคนใช้รถไฟฟ้าในประเทศไทยหลายๆคนกำลังรออยู่ว่าเมื่อไหร่วันหนึ่งแบตเตอรี่มันจะอยู่ในเลเวลที่ขับแล้วเกิด peace of mind คือเกิดความสบายใจ เมื่อไหร่ที่รถมันจะเป็นรถแท้ๆที่มีความ safety เมื่อไหร่รถไฟฟ้าเนี่ยมันจะขับแล้วสนุกเหมือนรถเครื่องยนต์สันดาปผมว่าอันนี้คือองค์ประกอบรวมของของ the next chapter of อี วี นะครับ เพราะฉะนั้นไฮไลท์ของ Q แปด e-tron นะครับ มีอยู่ สี่ เรื่องหลักๆนะครับ คืออันที่หนึ่งต้องบอกว่าในเรื่องของ driving range นะครับ ไม่ว่าไลฟ์สไตล์ของท่านจะเป็นแบบไหนก็ตาม สามารถเดินทางได้อย่างไร้กังวล เพราะว่าแบตเตอรี่ generation ใหม่ของ Q แปด e-tron เนี่ยนะครับ มีความจุของแบตเตอรี่ถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลวัตต์อาวนะครับ ทำให้ได้ระยะทางวิ่งถึง หกร้อยสามสิบหก กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้งของรุ่นนี้เลยของ Q แปด e-tron ห้าสิบห้า ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่วิ่งได้ระยะทางไกลขึ้นนะครับ แต่การชาร์จก็เร็วกว่าเดิมนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับการชาร์จของ Q แปด e-tron คันนี้เนี่ยครับถ้าไปชาร์จกับ charging ที่ที่เป็นกระแสไฟ ดี ซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์เนี่ยจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถใช้ชาร์จได้ขึ้นภายในเพียงแค่ สามสิบเอ็ด นาทีเท่านั้นเองนะครับ นี่คือเรื่องของระยะทางแล้วก็พัฒนาการของแบตเตอรี่นะครับ เรื่องที่สอง Power กำลังของรถคันนี้ ต้องบอกว่าให้พละกำลังสูงสุดนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อประสบการณ์การขับขี่ที่สปอร์ต เพราะ Q แปด e-tron คันนี้มีแรงม้าสูงสุดถึง สี่ร้อยแปด แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดถึง หกร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตร แล้วเร่งแซงได้ทันใจ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยได้เพียงแค่ ห้าจุดหก วินาทีเท่านั้นเองนะครับ นี่ power ของของของรถคันนี้ อันที่ สาม คือในเรื่องของ driving performance นะครับ ทุกคนจะบอกว่ารถไฟฟ้าจะทำอย่างไรให้มันขับได้เหมือนรถยนต์สันดาปทั้งสนุกด้วยเกาะถนนด้วย handling ดีด้วย นี่เลยครับ Q แปด e-tron เพราะว่าถึงแม้เป็นรถไฟฟ้าก็ไม่ทิ้ง ดี เอ็น เอ ความขับสนุก คันนี้ handling ดีสุดๆนะครับ พร้อม e-Quattro ที่เป็นเทคโนโลยีเทคโนโลยีล่าสุดของโลก ขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะที่เป็น ดี เอ็น เอ ของ Audi รวมถึงความปลอดภัยนะครับสำหรับ Audi อันหนึ่งเป็น core หลักของ Audi ในกลุ่มของ Luxury Segment นะครับ ข้อที่ สี่ นะครับ ไฮไลท์ของ Q แปด e-tron คือ Design and Sporty Perspective ดีไซน์ของ Q แปด e-tron นี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจจาก concept car ในตระกูล Sphere นะครับและเป็นครั้งแรกกับการเผยโฉมใหม่ของ New Grille Design ทู ดี ด้านหน้านะครับ พร้อมกับ Projector Lighting ซึ่งเป็นมุมมองใหม่ของรถไฟฟ้า Sport Premium เอส ยู วี แล้วที่สำคัญคันนี้นะครับ เราเป็น S-Line ทั้งภายนอกภายในนะครับ แถมยัง on top ด้วย Black Edition สำหรับคันนี้นะครับเป็นสีเดียวกับ Communication Color ของบริษัทแม่ Audi เอ จี คือสี Plasma Blue ครับ ครับมาถึงช่วงสำคัญนะครับ ทุกท่านอาจจะรู้ละว่านี่คือช่วงของราคานะครับ เที่ยวนี้เรามี range ที่กว้างขึ้นสำหรับตัว Q แปด e-tron สำหรับรถไฟฟ้านะครับ Q แปด e-tron นะครับมี สอง body type นะครับคือแบบทั้ง เอส ยู วี แล้วก็ Sportback นะครับซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น สี่ รุ่นย่อยนะครับจากความจุแบตเตอรี่ทั้ง สอง รุ่นคือแบตเตอรี่ความจุแบตเตอรี่ทั้ง ห้าสิบ และ ห้าสิบห้า ในราคาเริ่มต้นรุ่น เอส ยู วี นะครับที่ สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไปจนถึงตัวท็อปของรุ่น Sportback คือคันนี้เลยที่ ห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ผมขอ recap นะครับเล่าให้ฟังว่า สี่ รุ่นมีอะไรบ้างนะครับ รุ่นแรก Q แปด e-tron ห้าสิบ นะครับ ราคา สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้เป็น เอส ยู วี นะครับ รุ่นที่ สอง เป็น Q แปด e-tron Sportback ห้าสิบ S-Line ราคา สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นที่ สาม Q แปด e-tron ห้าสิบห้า Black Edition อันนี้เป็น เอส ยู วี นะครับ ราคา ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และตัวท็อปคันนี้เลย Q แปด e-tron Sportback ห้าสิบห้า S-Line Black Edition ราคา ห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และต้องบอกว่าบริษัทแม่ Audi เอ จี เอ่อคุณอเล็กซ์ คุณซาร่าที่อยู่ตรงนี้ช่วย support เราในเรื่องของการเตรียมรถจัดสรรรถ ประเทศไทยเป็นประเทศแรก ๆ นะครับ ที่ได้ allocation รถพวกนี้มาส่งมอบให้กับลูกค้า ต้องบอกว่า Q แปด e-tron ห้าสิบห้า นะครับ เราเองส่งมอบรถได้ปลายไตรมาสสามนี้เลย คืออีกเดือน สอง เดือนข้างหน้าเดือนกันยาส่งมอบรถได้เลย ส่วน Q แปด e-tron ตัว ห้าสิบ เราจะเริ่มส่งมอบได้ประมาณช่วงต้นปีหน้านะครับ ประมาณปลายไตรมาสแรกถึงต้นไตรมาสสองและนี่คือราคาแล้วก็กำหนดการส่งมอบนะครับ ขออนุญาตกล่าวโดยสรุปนะครับ Audi Q แปด e-tron เป็นรถไฟฟ้า Luxury แท้ๆนะครับที่ขับสนุกด้วย performance ของ Audi กับดีไซน์ที่เป็น Best Aerodynamic in Class นะครับและแบตเตอรี่ Generation ใหม่ที่พัฒนาให้มี capacity ใหญ่ขึ้น มีความจุถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลวัตต์ ซึ่งผมถือว่าเยอะมากใน range ของ เอส ยู วี ที่เราทำตลาดอยู่ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลวัตต์เนี่ยเมื่อชาร์จแบตเต็มแล้วเนี่ยวิ่งได้ระยะทางมากกว่า หกร้อย กิโล หกร้อยสามสิบ ขึ้นไปนะครับ ตัวรถมีอุปกรณ์ตัวรถและอุปกรณ์มีความสดใหม่ มั่นใจนะครับกับขับขี่ Q แปด e-tron นี้ด้วย handling ที่แม่นยำ ซึ่งต้องบอกว่าทาง Audi เซ็ตทั้งพวงมาลัยเซ็ตทั้งช่วงล่างมาดีมาก ช่วงล่างไม่ใช่แม่นอย่างเดียวนะครับ นุ่มสบายเกาะถนนสุดๆด้วย e-Quattro ซึ่งเราหวังว่านี้จะเป็นการขับขี่ที่ตอบสนองความคาดหวังและผู้ขับขี่ที่ต้องการอยากได้จากรถไฟฟ้าที่เป็น Luxury แท้ๆครับ และแน่นอนครับสุดท้ายต้องบอกว่าทาง Audi ประเทศไทยยังคงยึดมั่นใน strategy ของ Customer Experience เราอยากให้ลูกค้าทุกคนได้มีโอกาสทดลองขับ ตั้งแต่วันแรกที่คุณกฤษดาบอกว่าเราอยากให้ลูกค้าได้สัมผัสรถเรา เพราะฉะนั้นเรามีรถ demo นะครับ เรามีรถทดลองขับให้กับลูกค้าผู้มีเกียรติ และท่านสื่อผู้มวลชนทุกสื่อมวลชนทุกท่านในเวลาอันใกล้นี้นะครับ
ครับลองมาดูรุ่นนี้นะครับที่ทาง อาวดี้ ประเทศไทยนำมาโชว์นะครับก็คือ Audi Q แปด Sportback e-tron มาดูการออกแบบที่ด้านหน้านะครับก็จะเป็นโลโก้แบบ สอง ดี นะครับ Projector Lighting บริเวณด้านบนของกระจังหน้านะครับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ และยังเพิ่มประสิทธิภาพด้าน Aerodynamic ล้ออัลลอย ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ส่วนไฟหน้านะครับเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี พร้อมเอฟเฟกต์ไฟด้านหน้าหลังมาดูที่การออกแบบในห้องโดยสารนะครับ ซึ่งใช้เทคโนโลยีแบบล้ำสมัยผสานดีไซน์ความสปอร์ตและความพรีเมียมเข้าด้วยกันนะครับ เริ่มที่จอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ Virtual Cockpit Plus ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับระบบ เอ็ม เอ็ม ไอ Navigator Plus ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว สั่งการง่ายแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับเพลิดเพลินกับเครื่องเสียงระดับพรีเมียมนะครับ Bang and Olufsen พร้อมระบบเสียง สาม มิตินะครับ เบาะหนัง นะครับ วอนคาหน้านะครับพร้อมเบาะนั่งคู่หน้าแบบ Sport Plus ตกแต่งด้วยสัญลักษณ์ S-Line นะครับโปร่งใสด้วย Panoramic Glass Sunroof มาดูที่เครื่องยนต์นะครับ แบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลวัตต์อาวมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตำแหน่งนะครับ สี่ร้อยแปด แรงม้า แรงบุดแรงบิด หกร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย อยู่ที่ ห้าจุดหก วินาทีเท่านั้นเอง ขณะที่พื้นที่เก็บสัมภาระนะครับกว้างถึง ห้าร้อยยี่สิบแปด ลิตร ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลิตร เรียกว่าเก็บของได้แบบเต็มที่